ลงทัณฑ์รักกับดักหัวใจตอนที่ห้าสิบแปดโทนี่แนะนำให้ยุวราชไปบอกความจริงกับคาเบียเรื่องที่เขาปลอมตัวเป็นราหุลและทำคาถาท้องเพราะมันจะดีกว่าการที่คาถาเป็นคนบอกคาเบียเองยุวราชมาสารภาพความจริงกับคาเบียบอกเขาไม่ได้ตั้งใจเขาแค่อยากจะเอาชนะเดิมพันกับเพื่อนและเขาไม่รู้ว่าคาถาจะมาเป็นพี่สะใภ้ของเขาคาเบียโกรธยุวราชมากต่อว่ายุวราชที่ทำลายชีวิตของคาถาเขาตบหน้ายุวราชและพยายามจะต่อสู้ทุกคนมาแยกคาเบียออกจากยุวราชคาเบียบอกทุกคนว่ายุวราชทำคาถาท้องทุกคนได้ยินก็ตกใจในขณะที่สาวิตรีเป็นลมหมดสติคาถาพบว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเพียงความฝันเธอก็รู้สึกวิตกกังวลยุวราชจะไปสารภาพความจริงกับคาเบียแต่เขาไม่กล้าและคิดที่จะทำอะไรบางอย่างวันต่อมาคาถาพบว่าคาเบียเริ่มรู้สึกดีขึ้นแล้วเธอปลอบเขาบอกให้เขาไปทานอาหารเช้ากับสาวิตรีเพื่อทำให้สาวิตรีสบายใจขึ้นสาวิตรีห้ามยุวราชมาร่วมโต๊ะทานอาหารอีกยุวราชขอโทษสาวิตรีบอกว่าเขาจะไม่ปิดบังทุกคนอีกคาเบียบอกให้ยุวราชไม่ต้องพูดอะไรยุวราชกำลังจะสารภาพความจริงกับคาเบียแต่คาธาบอกยุวราชว่าเธอรู้ว่าเขาต้องการสารภาพเรื่องอะไรลงทัณฑ์รักกับดักหัวใจตอนที่ห้าสิบเก้าคาธาบอกยุวราชว่าความผิดที่แท้จริงของเขาคือการที่เขาทำลายความไว้วางใจของทุกคนในครอบครัวดังนั้นเขาจะต้องขอโทษด้วยใจจริงและจะต้องให้สัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกยุวราชขอโทษทุกคนและคืนกุญแจรถมอเตอร์ไซค์คันใหม่ให้คาเบียเขาสงสัยว่าคาธาคิดที่จะทำอะไรกันแน่คาธาบอกยุวราชว่าที่เธอหยุดเขาไม่ให้สารภาพความจริงก็เพราะเธอไม่อยากเห็นคาเบียต้องเจ็บปวดและเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเธอจะเปิดเผยความผิดบาปของเขาให้กับทุกคนได้รู้ยุวราชได้ข้อมูลติดต่อของชายคนหนึ่งที่ผู้ชันไปสืบมาที่เมืองนานีตาลซึ่งอาจจะช่วยเขาปิดปากคาธาได้มันยาตรามาที่บ้านคาเบียหลังจากที่เธอสอบเสร็จเธอบอกทุกคนด้วยความดีใจว่าเธอมีผลการเรียนเป็นอันดับสองของมหาวิทยาลัยทุกคนต่างรู้สึกเศร้าทำให้มันยาตราสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นคาเบียบอกมันยาตราว่าเขาจะให้ของขวัญแก่เธอเพราะเธอสมควรได้รับมันเมดดี้ไม่พอใจบอกยุวราชว่าคาธากับมันยาตรากำลังซ้ำเติมพวกเขาเรื่องยุวราชเธอต่อว่าคาธาที่บอกเรื่องผลการเรียนยุวราชแก่คาเบียคาเบียพูดปกป้องคาธาเมดดี้บอกคาเบียว่าคาธาไม่ได้เป็นคนไร้เดียงสาอย่างที่เห็น ลงทัณฑ์รักกับดักหัวใจตอนที่หกสิบมันจูบอกให้คาเบียกับเมดดี้อย่าได้ทะเลาะกันเพราะพรุ่งนี้เป็นวันรักษาพันธันเมดดี้บอกว่าคาเบียเปลี่ยนไปเพราะคาทาคาเบียขอโทษอูมาแทนเมดดี้บอกเขาจะจัดการกับเมดดี้ได้วันต่อมาพิธีรักษาพันธันเริ่มต้นขึ้นเมดดี้ยังคงไม่พอใจคาเบียในขณะที่คาเบียยังคงไม่พอใจยุวราชคาทาทำอารตีและผูกด้ายสายสิญจน์ให้กับกีโชและเดบราชยุวราชคิดว่าคาทากำลังทำให้ครอบครัวเขาเข้าข้างเธอ ต่อมามันจูทำพิธีให้คาเบียกับยุวราชเมดดี้ทำพิธีให้ยุวราชโดยไม่ได้สนใจคาเบียทำให้คาเบียรู้สึกเสียใจคาเบียขอโทษเมดดี้ที่เขาโต้เถียงกับเธอเมื่อวานเมดดี้บอกให้คาทาขอโทษเธอต่อหน้าทุกคนแล้วตัวเธอจะผูกด้ายสายสิญจน์ให้คาเบียคาทาตอบตกลงและจะขอโทษเมดดี้แต่คาเบียห้ามคาทาไว้เมดดี้บอกคาเบียว่าเขารักคาทามากกว่าพี่น้องของตัวเองคาเบียบอกเมดดี้ว่าเขาไม่ชอบที่เธอพูดจาดูถูกอุมาเมดดี้บอกแม้แต่สาวิตรีก็เข้าข้างคาเบียสาวิตรีขอให้คาเบียกับเมดดี้หยุดทะเลาะกันเพราะวันนี้เป็นวันของพี่น้องคาทาจะขอโทษเมดดี้อีกครั้งแต่คาเบียห้ามไว้บอกเธอไม่ได้ทำอะไรผิดดังนั้นเธอจึงไม่ต้องขอโทษลงทัณฑ์รักกับดักหัวใจตอนที่หกสิบเอ็ดนักบวชคนหนึ่งที่สาวิตรีรู้จักมาหาเธอที่บ้านทุกคนให้การต้อนรับและทำความเคารพนักบวชสาวิตรีทำอารตีและผูกด้ายสายสิญจน์ให้นักบวชจากนั้นเธอเล่าปัญหาในครอบครัวให้นักบวชฟังเพื่อขอคำชี้แนะนักบวชบอกสาวิตรีว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นที่ทำให้บ้านหลังนี้ต้องสั่นคลอนและทุกคนจะต้องเป็นคนตัดสินใจจากนั้นนักบวชคุยกับคาทาเป็นการส่วนตัวเขาบอกเธอว่าปัญหาของเธอจะไปสู่จุดสูงสุดและความสัมพันธ์เธอกับคาเบียอาจจะยุติลงได้ตลอดเวลาคาทาบอกเธอจะไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานักบวชบอกเธอจะได้รับการทดสอบที่ยากลำบากมากมายต่อมาคาทาบอกสาวิตรีว่านักบวชบอกว่าชีวิตของเธอจะขึ้นขึ้นลงลงแต่ตัวเธอจะไม่กลัวสาวิตรีบอกคาทาว่าสิ่งที่นักบวชคนนี้พูดจะเป็นจริงเสมอคาทาบอกคาเบียว่าเธอกลัวว่าความสัมพันธ์พวกเขาจะต้องยุติลงคาเบียปลอบคาทาว่าเขาจะไม่ทิ้งเธอไปต่อมาคาทาวางแผนเปิดวิดีโอวันรักษาพันธันในวัยเด็กให้กับทุกคนดูทำให้พวกเขารู้สึกสะเทือนใจ เธอขอโทษเมดดี้ขอให้เมดดี้ผูกด้ายสายสิญจน์ให้คาเบียเมดดี้ใจอ่อนและยอมให้อภัยคาเบียในที่สุดลงทัณฑ์รักกับดักหัวใจตอนที่หกสิบสองเมดดี้ผูกด้ายสายสิญจน์ให้คาเบียบอกสาวิตรีว่าเธอทำเพื่อคาเบียไม่ใช่เพราะคาทาส่วนคาเบียยังคงไม่ยอมให้อภัยยุวราชยุวราชคิดว่าเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อทำให้คาเบียให้อภัยเขาคาเบียบอกสาวิตรีว่าคาทามีคุณสมบัติที่ดีทุกอย่างในการเป็นชีวิตคู่ของเขาต่อมาคาทามีอาการอาเจียนคาเบียจึงได้พาเธอไปหาหมอหมอทำอุลตราซาวด์ให้เธอคาทากับคาเบียได้เห็นลูกในท้องเป็นครั้งแรกก็ดีใจ หมอบอกเธอว่าเด็กทารกดูมีความเครียดเนื่องจากเธอมีความเครียดและเธอจะต้องดูแลตัวเองให้ดีเพราะเธอมีภาวะโลหิตจางด้วยจากนั้นหมอถามว่าพ่อของเด็กคือใครคาเบียบอกหมอว่าเขาเป็นพ่อของเด็กทำให้คาทาได้ฟังรู้สึกสะเทือนใจคาเบียเห็นยาสและเมดดี้มาที่โรงพยาบาลจึงรีบแอบซ่อนตัวกับคาทายาสบอกเมดดี้ว่าเขาคิดว่าเขาเห็นคาเบียกับคาทามาที่โรงพยาบาลเมดดี้สงสัยว่าคาเบียกับคาทาจะมาที่โรงพยาบาลทำไมต่อมาคาเบียก็พาคาทามาที่วัดคาทาขอบคุณพระเป็นเจ้าที่เธอมีสามีที่ดีอย่างคาเบียคาเบียบอกเธอว่าเขาจะไม่ปล่อยให้เธอกับลูกเป็นอะไรไปคาทาบอกเขาว่ามีเรื่องบางอย่างที่ทำให้เธอหนักใจลงทัณฑ์รักกับดักหัวใจตอนที่หกสิบสามคาเบียพูดให้กำลังใจคาทาคาทาบอกว่าเธอหนักใจที่พวกเขาไม่ได้บอกเรื่องที่เธอท้องแก่ครอบครัวของเขาคาเบียบอกมันเป็นหน้าที่ของเขาและให้เธอไม่ต้องเครียดต่อมาสาวิตรีบอกให้คาทาจัดเตรียมพิธีบูชาวันประสูติพระกฤษณะในวันพรุ่งนี้รวมทั้งทำอาหารถวายจำนวนห้าสิบหกอย่างเพื่อขอพรให้เธอกับคาเบียมีลูกด้วยกันภายในปีนี้คาเบียเป็นห่วงคาทาที่ต้องทำงานหนักวันต่อมามันจูบอกคาทาเกี่ยวกับรายการอาหารที่จะต้องทำจากนั้นเธอกับสาวิตรีออกไปร่วมงานเฉลิมฉลองนอกบ้านคาเบียจะเข้ามาช่วยคาทาทำอาหารแต่คาทาปฏิเสธคาเบียมาที่ร้านเบเกอรี่ยุวราชชวนคาเบียไปดูการแข่งขันคริกเก็ตด้วยกันเหมือนตอนที่พวกเขายังเป็นเด็กคาเบียก็นึกถึงความทรงจำในอดีตของเขากับยุวราชแต่ก็ปฏิเสธที่จะไปดูการแข่งขันด้วยคาทาวิตกกังวลที่พ่อครัวยังไม่มาช่วยเธอทำอาหารยาสบอกเมดดี้ว่าเขาได้ติดสินบนให้พ่อครัวไม่มาช่วยคาทา คาทาขอเบอร์โทรพ่อครัวจากเมดดี้แต่เมดดี้ไม่ให้โกหกว่าเธอไปช่วยคาทาไม่ได้เพราะเธอไม่ค่อยสบายคาทาโทรหาอุมาเพื่อขอความช่วยเหลือจากนั้นเธอก็เริ่มทำอาหารและรู้สึกเวียนศีรษะ